ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 8 ไม่ขัดสนเรื่องเงิน ข้อนี้ทำเอาสะใภ้หลินไปต่อถูก นางกำเมล็ดทานตะวันเอาไว้ในมือ ผางครุ่นคิดอย่างจริงจัง เป็นไปไม่ได้เลยที่คนคนหนึ่งจะไม่ขัดสนเรื่องใด เช่นนั้นก็ต้องดูว่าเขาขาดเหลืออะไร ขาดอะไรก็เติมเต็มสิ่งนั้น ถือเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ขาดอะไรอย่างนั้นน่ะหรือ รอยยิ้มบางของชายหนุ่มพลันผุดขึ้นในสมองของนาง เหวินเฮาอดคิดถึงเรื่องที่จวนจิ้งอ๋องมาทาบทามเรื่องการแต่งงานไม่ได้ จิงอ๋องซื่อจือดูเหมือนเขาจะขาดภรรยาสักคน แต่เรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาด อาเฮา อาเฮา เหวินเฮาเก็บความคิดฟุ้งซ่านแล้วมองไปทางมารดา คิดเรื่องอะไรอยู่ อาเฮาของเราติดหนี้ใครไว้หรือ เหวินเฮารีบส่ายหน้า เปล่าเจ้าค่ะ ถึงแม้นางจะยินดีรับผิดชอบ แต่คงไม่ถึงขั้นที่ต้องเอาตัวนางไปชดใช้ให้หรอกกระมัง เมื่อลองไตร่ตรองอย่างละเอียดดูแล้ว ใช่ว่าจิงอ๋องซื่อจือจะราบรื่นไปเสียทุกเรื่อง อย่างน้อยเมื่อชาติก่อนก็หนีหายนะถูกฆ่าตายยกครัวไม่ได้ แต่นางกลับชาติมาภพนี้ก็เลยรู้ทัน เช่นนั้นนางต้องยื่นมือให้ความช่วยเหลือจิ้งอ๋องซื่อจือ ซึ่งก็นับได้ว่าพอชดเชยความผิดพลาดที่ตนไม่ได้เจตนาได้บ้าง พูดไปพูดมาจิงอ๋องซื่อจือก็ขี้ตกใจเกินไปแล้ว เหวินเฮารู้สึกละอายใจ แต่ก็อดต่อว่าเขาเล็กน้อยไม่ได้ พอสามแม่ลูกกลับมาถึงจวนตระกูลเหวิน ก็เห็นเหวินผิงผู้ดูแลจวน เดินไปเดินมาอยู่ในลานกว้าง ผู้ดูแลเหวินเป็นอะไรไปสะใภ้หลินหยุดฝีเท้าและเอ่ยถาม เหวินผิงเก็บสีหน้าร้อนรนไว้ รีบก้มศีรษะ บ่าวทำถุงผ้าหูรูดหายขอรับ ด้านในมีเงินมากอย่างนั้นหรือ บ่าวขอรับ เพียงแต่ถุงผ้าชิ้นนั้นเป็นของที่บุตรชายบ่าวมอบให้ ขณะที่พูด เขาก็ลอบมองมาทางเหวินเฮา หากเป็นเช่นนั้น ผู้ดูแลเหวินก็ลองหาดูอย่างละเอียดก็แล้วกันสะใภ้หลินพยักหน้าอย่างเข้าใจ และพาสองพี่น้องเดินต่อไป ช่วงวินาทีที่เคลื่อนผ่านทางเหวินผิง เหวินเฮาก็เอ่ยขึ้นเสียงเรียบ เหตุใดผู้ดูแลเหวินไม่ลองไปหาแถวสวนดอกไม้ดูเล่า ข้าจำได้ว่าเมื่อวานเจ้าก็ไปที่นั่น เหวินผิงสีหน้าเปลี่ยนเป็นตื้นตันใจทันที ขอบคุณคุณหนูรองที่เตือน บ่าวจะลองไปหาที่นั่นดูขอรับ เหวินเฮาพยักหน้าและเดินตามสะใภ้หลินไป สะใภ้หลินกลับเรือนใหญ่ไปแล้ว ตอนที่สองพี่น้องแยกย้ายกันตรงทางแยก เหวินฉานก็เอ่ยเสียงเบา น้องรอง พรุ่งนี้เรายังจะไปกันอยู่หรือไม่ ท่านยายตรวจเจอโรคหัวใจเช่นนี้ ข้าเกรงว่าหากจู่ๆท่านยายได้ยินเรื่องนี้แล้ว ก็จะรับไม่ไหว เช่นนั้นวันมะรืนค่อยไปแล้วกันเจ้าค่ะ วันมะรืนก็คือวันที่ท่านพ่อจะไปเป็นฝ่ายเปิดเผยทุกอย่างนั่นเอง เขาจะแวะไปที่ตรอกหมาฮาวาก่อน เพื่อรับสามแม่ลูกกลับมายังจวนหวนฉานช่างใจเล็กน้อย วันมะรืนกับวันพรุ่งนี้คงไม่ต่างกันกระมัง พี่หญิงวางใจได้ วันนี้ข้าไปถามหมอเทวดามาแล้ว หมอเทวดาบอกว่า ขอแค่ท่านยายกินยาลูกกลอนทองตามเวลา ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไร รอวันพรุ่งนี้ ท่านยายปรับตัวกับยาได้แล้ว วันมะรืนตอนบอกเรื่องนี้ น่าจะยังพอมีผลของยา บวกกับคำปลอบประโลมของพวกเรา ก็คงไม่เกิดเรื่องร้ายแรงอะไรขนาดนั้น แต่โรคหัวใจจะเจอเรื่องสะเทือนใจไม่ได้เหวินฉานวางใจไม่ลง ถึงจะบอกว่าไม่ร้ายแรงเท่าใด แต่หากท่านยายรับไม่ไหว ใครจะรับผิดชอบเล่า พี่หญิง ท่านก็รู้ดีว่าข้านี่เจ้าคะ ว่าในไม่ช้าไม่เร็ว ท่านพ่อยอมพาสามแม่ลูกปู้นั้น ออกมาเปิดตัวต่อหน้าทุกคนอยู่ดี หากต้องรอท่านพ่อกระทำการบุ่มบาม จนท่านยายกับท่านแม่ตั้งรับไม่ทัน มีสู้พวกเราเป็นฝ่ายชิงลงมือเสียก่อน เหวินฉานเข้าใจเหตุผลของน้องสาว นางเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า พี่หญิง เชิญนะคะกับเรือนรั่วอิงก่อนนะเจ้าคะเหวินฉานรั้งแขนเหวินเฮาเอาไว้ พี่หญิงมีเรื่องอะไรหรือ เหวินฉานสีหน้าสับสน น้องรอง เจ้าหวัง อยากให้ท่านพ่อสำนึกผิดใช่หรือไม่ เหวินเฮานิ่งไป อยากให้ท่านพ่อสำนึกผิดหรือ สู้เห็นท่านพ่อถูกฟ้าผ่าอย่างตรงใจมากกว่า พอเห็นน้องสาวนิ่งไป เหวินฉานก็เอ่ยน้ำเสียงอ่อนหวาน แค่เห็นฉางฮุยอายุมากกว่าข้า เจ้าก็อย่าคาดหวังอะไรมากมายกับท่านพ่อเลย วันหน้าเราต้องปลอบประโลมท่านแม่ให้มากๆ และป้องกันไม่ให้สองพี่น้องฉางฮุยก่อเรื่องต่างหากจึงจะสำคัญที่สุด พี่หญิงวางใจได้ข้าเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ เช่นนั้นน้องรองก็กลับไปพักผ่อนให้สบายๆเถิด หลังจากแยกย้ายกับเหวินฉาน เหวินเฮาก็หันปลายเท้า เดินไปทางสวนดอกไม้ สวนดอกไม้ในจวนตระกูลเหวินเล็กกว่าจวนแม่ทัพ เหวินเฮามองเห็นเหวินผิง ที่เดินไปเดินมาร้อนใจจนแทบทันที นางเดินผ่านร่างของเหวินผิงโดยไม่เหลือบมอง เดินไปทางภูเขาปลอมตรงมุมหนึ่ง พอเหวินผิงมองซ้ายมองขวาแล้ว ไม่เห็นใครก็รีบสับเท้าเดินตามไป ผู้ดูแลเหวินมีเรื่องอะไร เหวินเฮาพิงหินตรงภูเขาพลางเอ่ยถามน้ำเสียงเยือกเย็น เหวินผิงคุกเข่าลงกับพื้นเสียงดังปึก คุณหนูช่วยเผาด้วยขอรับ เหวินเฮามองคนที่หมอบอยู่กับพื้นจากมุมที่สูงกว่า ชั่ววินาทีนั้น นางยังไม่พูดอะไร คุณหนูรอง ขอลองช่วยท่านช่วยอินเอ๋อที่เถิดบ่าวรับรองว่าวันหน้าจะเชื่อฟังท่านทุกอย่างเลยขอรับ น้ำเสียงซึ่งไร้ซึ่งความตื่นตระหนกของสาวน้อย ดังมาจากด้านบนข้าให้เงินพันตำลึงไปไถ่ถอนตัวบุตรชายเจ้าแล้วนี่นะเหวินผิง เงยหน้าขึ้นพร้อมสีหน้าซีดเซียว เจ้าลูกบ้านั่น เจ้าลูกสัตว์เดรัจฉานนั่น ผู้ดูแลเหวินค่อยๆเล่าเถิดเหวินผิงใช้แรงทุบพื้นน้ำเสียงสะอื้น หลังจากเมื่อวานบ่าวได้ตั๋วเงินจากคุณหนูรองไปแล้วก็คิดอยากให้เจ้าเด็กนั่นอยู่ทนความลำบากกับคนพวกนั้นสักคืน ไม่งั้นเขาคงคิดว่าบ่าวหาเงินมาได้อย่างง่ายดายดังนั้นวันนี้บ่าวถึงเพิ่งไปไถ่ตัวเขาออกมาแต่สุดท้าย เขานิ่งไปสักพัก บ่าวเอาตั๋วเงินให้คนพวกนั้นแล้วแต่พวกเขาไม่ยอมปล่อย พวกเขาตั้งใจจะเบี้ยวอย่างนั้นหรือ พวกเขาบอกว่าพอว่างๆไม่มีอะไรทำ เลยเล่นการพนันกันเจ้าลูกบ้านั่นติดหนี้เพิ่มอีก500ตำลึง หวนผิงใบหน้าหม่นหมองน้ำตาไหลเป็นทาง บุตรชายช่างไม่รู้ความเลยจริงๆหญิงสาวเผยสีหน้าเห็นใจและมุมปากกลับยุกยิ้มนี่เป็นเรื่องตามมาที่น่าเศร้าซึ่งนางรู้ตั้งแต่ชาติก่อนแล้วเวลานั้นนางเห็นเหวินผิงมีท่าทีเช่นนี้เขาสีหน้าร้อนรนอมทุกข์เดินไปเดินมาแต่ตอนหลังชำระหนี้ได้อย่างไรนางกลับไม่ได้ใส่ใจเท่าใดแต่มาคิดดูแล้วคงอาศัยท่านพ่อที่แสนดีของนางพอรู้เรื่องนี้นางถึงได้ให้เงิน1,000ตำลึงไปด้วยความสะใจ 1,000 ตำลึงเป็นตัวล่อพอเหวินผิงเจอเรื่องเดือดร้อนที่แก้ไขไม่ได้คนแรกที่เขานึกถึงย่อมเป็นนาง คุณหนูรอง ขอร้องท่านช่วยเผาด้วยเถิดคนพวกนั้นบอกว่าถ้าครั้งนี้หาเงินมาไม่ได้จะตัดมือข้างหนึ่งทิ้งพวกเขาจำกัดเวลาหรือไม่7 วันภายใน7 วันต้องหาเงินมาให้ครบให้ได้ ขณะที่เหวินผิงกล่าวก็ตบตนเองยังอดไม่ได้ผีสางใดโดนใจให้เขาคิดปล่อยลูกทรพีนั้นลิ้มลองความขมขื่นหากรีบไถ่ตัวมาโดยเร็วคงไม่ต้องเกิดเรื่องเช่นนี้ตามมาแต่ต่อให้ตอนนี้นึกเสียใจไปก็ไม่ทันแล้วเขาทำได้แค่หวังกับคุณหนูทอง7 วันเหวินเฮาอมยิ้มได้สิ7 วันหลังจากนี้ผู้ดูแลเหวินมาเอาเงินจากข้าได้เลย ขอบคุณคุณหนูทองขอบคุณคุณหนูทองมากขอรับ เหวินผิงเอาศีรษะโขกพื้นไม่หยุด ผู้ดูแลเหวินอย่าทำเช่นนี้ข้าเห็นแก่จิตใจอันดีงามของเจ้าจึงยอมช่วยสักครั้งจากนั้นเหวินเฮาก็เดินไปทางเรือนลั่วอิงโดยไม่หันกลับมามองสักนิดเหวินผิงนั่งลงบนพื้นยังเหม่อลอยอยู่นานเวลานี้เขาเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้วว่า นอกจากต้องอยู่ฝั่งคุณหนูทองแล้วเขาก็ไร้ทางหนีที่อื่นอีก พอมาถึงเรือนรั่วอิงเป่าจูก็ถือชาดอกไม้มาให้เหวินเฮารับมาจิบพร้อมเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ครั้งนี้คงไม่ต้องกังวลแล้วกระมัง เป่าจูแววตาเป็นประกายขอแค่ได้ติดตามคุณหนูบ่าวไม่มีเรื่องใดให้ต้องกังวลแล้วเจ้าค่ะ เช่นนั้นก็ไปเตรียมตัวเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปเจอท่านลุงผู้นั้นสักหน่อย เพียงครู่เดียวพระจันทร์เสี้ยวก็ลอยเด่นไหลอยู่เหนือหมู่แมกไม้ท้องฟ้ายามราตรีปกคลุมทั่วจนตระกูลเหวินขับให้ดูน่าวังเวงยิ่งกว่ายามปกติเหวินหลู่เซิงนั่งอยู่ในห้องพักเพียงลำพังยิ่งคิดก็ยิ่งหวาดกลัวเลยลุกขึ้นตรงไปยังที่พักของบุตรชายภายในเรือนว่างเปล่าในห้องไร้ซึ่งแสงไฟ ดึกดื่นขนาดนี้ เฟิงเอ๋ยยังไม่กลับมาอีก เหวินหลู่เซิงเอ่ยพึมพำแล้วหมุนตัวเดินจากไปอย่างผิดหวัง ถามว่าเวลานี้เองภายในห้องก็มีแสงเปลวเทียนสว่างไสวขึ้นมา ที่แท้ก็อยู่ในห้องหรือเหวินหลู่เซิงในใจรู้สึกแปลกๆสมองทำงานเชื่องช้าไปทั่วขณะแต่ว่าเขายังไม่ทันดึงสติกลับมามือก็ผลักเปิดประตูออกเสียแล้วเขาก้าวเท้าเข้าห้องไปโดยที่ประตูด้านหลังปิดลงเสียงดังเอียดเหวินหลู่เซิงหมุนตัวกลับมาแล้วรีบพุ่งตัวเข้าไปหมายจะดึงประตูง้างออก ท่านลุงแปด เสียงแผ่วเบาอ่อนหวานดังขึ้นจากทางด้านหลังเหวินหลู่เซิงหมุนกายกลับมาทันควันจากน้อยก็เห็นภาพสาวน้อยใบหน้างดงามดังบุปผาที่ปรากฏเต็มสองตา เจ้าอย่าเข้ามา เหวินหลู่เซิงถอยหลังจนชนประตูถอยจนถอยไม่ได้อีกต่อไปใบหน้าซีดเผือดเพราะความตกใจ เหตุใดท่านลุงแปดจึงหวาดกลัวข้าเช่นนั้นเล่าเหวินเห่าถามพร้อมรอยยิ้มเหวินหลู่เซิงไฟกระทบกันเอ่ยตะกุกตะกัก ข้าไม่ได้กลัวแค่รู้สึกไม่สบายเล็กน้อย อ้าวเหตุใดเจ้าจึงมาอยู่ในห้องของเฟิงเอ๋อได้เล่า เขาจะแสดงต่อผู้อื่นว่ารู้เรื่องที่นางเป็นปีศาจไม่ได้ไม่เช่นนั้นปีศาจอาจจะกลับกลายเป็นร่างเดิมแล้วเขมือบเขาเข้าไปได้เหวินเห่ายามยิ้มสดใส ท่านลุงแปดถามว่าเหตุใดข้าถึงมาอยู่ที่นี่หรือเจ้าคะ ก็เพราะอาหารโปรดของข้ามีเหลือไม่มากแล้ว ดังนั้นข้าเลยลองแวะมาที่นี่ดู เหวินหลู่เซิงแข้งขาอ่อนยวบ พยายามดึงประตูอย่างสุดแรงแต่ว่าประตูห้องกลับปิดแน่นปล่อยข้าออกไปปล่อยข้าออกไปเหวินหลู่เซิงสติหลุดกระเจิงอย่างสิ้นเชิงตะโกนร้องเสียงแหลมบาดหูมือข้างหนึ่งที่เย็นเฉียบตกลงบนบ่าของเขา ถ้าท่านลุงแปดยังตะโกนอยู่อีกข้าจะจับท่านกินเข้าไปเสีย เสียงร้องของเหวินหลู่เซิงพลันหยุดกึกเขาจับจ้องสาวน้อยชุดขาว ที่ขยับเข้ามาใกล้อย่างลนลานเจ้าเป็นปีศาจจริงๆนะหรือ เหวินเห่าส่ายศีรษะเบาๆท่านลุงแปดพูดเรื่องน่าขันยิ่งนักจะมีปีศาจที่ไหนบ้างที่ใบหน้างดงามเช่นข้า เหวินหลู่เซิงหย่อนก้นลงนั่งลงกับพื้นอย่างไร้เรี่ยวแรง ชัดเจนแล้วนางคือปีศาจเล่าลือกันว่าปีศาจชื่นชอบการสิงร่างของสาวน้อยที่หน้าตาสะสวยเป็นพิเศษจากนั้นก็ใช้ใบหน้าอันงดงามล่อลวงผู้คนเมื่อเห็นเหวินหลู่เซิงตื่นตระหนกเช่นนั้นเหวินหาวก็ผุดอารมณ์ซับซ้อนขึ้นมาพลังอันแปลกประหลาดที่นางนึกเกลียดมาชาติก่อนกลับเป็นแรงหนุนอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชาตินี้ท่านลุงผู้นี้ของนางขี้ขลาดและกลัวผีมากเป็นพิเศษวันหนึ่งตอนพบค่ำเมื่อชาติก่อนนางเจอท่านลุงพร้อมกลิ่นเหล้าหึงที่สวนดอกไม้จากนั้นก็ได้ยินประโยคหนึ่งดังขึ้นในใจของเขา สวนดอกไม้ที่นี่กว้างยิ่งนัก จะมีผีหรือไม่นะ ตอนนั้นทำเอานางอึ้งเลยทีเดียว นางกลับได้ยินเรื่องชั่วและเรื่องดีในใจคนมานับไม่ถ้วนแต่ว่ากลับเพิ่งได้ยินคำพูดทำนองนี้เป็นครั้งแรก เพราะเหตุนี้ความขี้ขลาดกลัวผีของท่านลุงผู้นี้ จึงสลักอยู่ในความทรงจำของนางอย่างฝังแน่น ท่านลุงแปด พวกเราเข้าไปคุยกันในห้องเถิด พื้นมันเย็นนะเจ้าคะ ภายในห้องตกแต่งเป็นห้องหนังสือ จึงเป็นสถานที่ที่เวินเฟิง ใช้อ่านตำราเป็นประจำ เหวินหลู่เซิงที่นั่งอยู่บนพื้น มองเหวินเห่าเดินเข้าห้องไปด้วยท่าทีนิ่งงัน จากนั้นเขาก็พุ่งเข้าไปกระชากเปิดประตูอย่างแรงอีกครั้ง ประตูเปิดออกแล้วทว่ากลับมีใบหน้าขาวโพลนปรากฏอยู่ตรงหน้าเขา เสียงที่เหวินหลู่เซิงคิดจะเปล่งออกมาติดอยู่ที่ลำคอ ขอรีบเข้าไปในห้องอ่านตำรานั้นอย่างล้มลุกคลุกคลาน เหวินเห่านั่งบนเก้าอี้ไม้สลักลายกุหลาบ แล้วชี้ไปทางเก้าอี้เตี้ยตัวหนึ่ง ท่านลุงแปดรีบนั่งสิเจ้าคะ เหวินหลู่เซิงจับขอบเก้าอี้เพื่อทรงตัว ก่อนจะนั่งลงในท่าทีหวาดกลัวไม่กล้าเหลือบมองเหวินเห่าแม้แต่น้อย ท่านลุงแปดกลัวข้าจริงๆนะหรือ เหวินหลู่เซิงมองเหวินเห่าแป๊บหนึ่ง จากนั้นก็เก็บสายตากลับมาอย่างรวดเร็ว กล่าวพลางร่ำไห้ อ้าว ตกลงเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ หากนางจะกินเขาอย่างที่พูด ตอนนี้คงอ้าปากเขมือบเขากินคำโตไปแล้ว ไหนเลยจะเรียกเขาให้นั่งลงแบบนี้ โบราณว่าไว้ว่า หากทำเรื่องดีๆ คงไม่กลัวผีสางมาหาถึงที่ เหวินเห่าใช้แขนเท้าตรงที่วางแขน สีหน้าผ่อนคลายสบาย ท่านลุงแปดทำเรื่องไม่ดีอะไรเอาไว้เล่า จึงได้หวาดกลัวข้าเช่นนี้ วันมะรืนจะเป็นวันที่ท่านพ่อลงมือ เวลานี้ต้องทำให้ท่านลุงผู้นี้ ยอมศิโรราบต่อนางให้ได้ ค่ะ เหวินหลู่เซิงอ้าปากค้างแต่พูดไม่ออก ท่านลุงแปดมองข้าแล้วก็พูดออกมา เหวินหลู่เซิงก้มหน้าลงไม่กล้ามองนาง เหวินเฮาตบโต๊ะทำเอาเหวินหลู่เซิงตกใจจนสะดุ้งตัวโยง รีบเงยหน้ามองนางอย่างว่าง่าย แสงเทียนสลัวจึงไม่เห็นสีหน้านางทำให้บรรยากาศรอบตัวนางยิ่งคลุมเครือ ท่านลุงแปดคิดจะทำร้ายท่านแม่ของข้า สาวน้อยกรีดนิ้วมือพลางเอ่ยเสียงเรียบ นิ้วมือของนางเรียวยาวสวย สีเล็บแดงสดพออยู่ใต้แสงไฟ กลับช่วยขับให้เสมือนเลือดที่กำลังเล่นแสงแวววับ เหวินหลู่เซิงรูม่านตาหดลง จากนั้นก็นึกถึงฉากที่สาวน้อยนั่งกินนิ้วโป้งเสียงดังแจ๊บๆอย่างน่าอร็ดอร่อย ภายใต้แสงจันทร์เมื่อคืนก่อน เขาผวาจนตกเก้าอี้เตี้ย แล้วรีบคุกเข่าลงกับพื้น ข้าเปล่า เปล่าจริงๆนะหรือเหวินเห่าลุกขึ้นแล้วเดินตรงมาทางเขาเหวินหลู่เซิงมองหน้านางในตาฉายภาพชายผ้าสีขาวราวกับหิมะรองเท้าปักสีแดงเข้มราวกับถูกไล่มนต์สะกดร่างพันแข็งทื่อขยับเขยื้อนไม่ได้ แต่ข้าได้ยินเสียงในใจของท่านลุงแปด เหวินเฮาออกมาทีละคำ เมื่อชาติก่อนถึงแม้นางจะพูดไม่ได้แต่นางปกปิดความลับอย่างระมัดระวังเพราะกลัวจะถูกคนอื่นสังเกตเห็นพลังพิเศษของนางถึงแม้ชาตินี้นางจะไร้ซึ่งความสามารถนั้นแล้วแต่ว่านางก็ยังหยิบยกเอามาข่มขู่คนได้อย่างง่ายดาย ท่านลุงแปดคิดจะทำอะไรเหวินเฮาเอ่ยถามเสียงเล็กแหลมเหวินหลู่เซิงรู้สึกหนาวจนขนลุกเอ่ยเสียงตะกุกตะกัก อ้าวอยากให้ลุงทำอะไรเหวินเฮาก้มตัวลงมองสบตากับอีกฝ่ายเอ่ยชัดถ้อยชัดคำ ขอแค่ท่านลุงแปดพูดความจริงก็พอ ทางง่ายในขนาดนี้แถมหน้าขันอะไรอย่างนั้นเพียงแต่คนผู้นี้ถูกพูดความจริงออกมาท่านใหญ่ก็คงไม่โมโหจนตายท่านแม่เองก็คงไม่ต้องเป็นบ้าแต่กลับไม่มีใครพูดความจริงสักคนนึกถึงเรื่องเหล่านี้ท่าทีหวนเฮาก็เป็นเย็นชาแววตาที่จับจ้องเหวินหลู่เซิงราวกับมองคนตายอย่างไรอย่างนั้น พูดความจริง ข้าจะพูดความจริง เหวินหลู่เซิงตกใจในสายตาของเหวินเฮารีบพยักหน้ารับไม่หยุด เหวินเฮานั่งกลับมานั่งที่เดิมใบหน้าเสมือนยิ้มแต่ก็ไม่ยิ้มท่านลุงแปดคงไม่ได้ไปฟ้องท่านพ่อของข้าหรอกกำลังบอกว่าข้าเป็นปีศาจกินคน เหวินหลู่เซิงใบหน้าแข็งทื่อยิ่งมองสาวน้อยที่คลี่ยิ้มสดใสก็ยิ่งหวาดกลัวนางรู้เรื่องแล้ว ท่านลุงแปดไม่ค่อยเข้าใจท่านพ่อของข้าเลยสินะ สาวน้อยเล่นโปรยผมที่ตกลงมาข้างพวงแก้มเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอกเหวินหลู่เซิงน้อยใจจนแทบอยากจะร้องไห้ใช่แล้วน้องชายเขาไม่เชื่อ ดังนั้นท่านลุงแปดเลิกคิดเรื่องที่ไร้ประโยชน์นี้ไปได้เลยหากท่านลุงแปดไม่ทำร้ายท่านแม่ของข้าข้าก็ย่อมไม่ไปหาท่านลุงเหวินหลู่เซิงพยักหน้าอย่างแรงเช่นนั้นท่านลุงแปดก็รีบกลับไปพักผ่อนเถอะเจ้าค่ะ เหวินหลู่เซิงเราก็ถูกปลดปล่อยจากบ่วงพันธนาการรีบตะกายร่างขึ้นมาแล้วก็วิ่งออกไปแต่พอวิ่งไปถึงประตูก็หยุดฝีเท้าลงกระทันหันหมุนตัวกลับไปถามอย่างกล้าๆกลัวๆอ้าวแล้วเฟิงเอ๋อเล่า เหวินเฮายังไม่ทันพูดอะไรไม่ง่ายเลยจริงๆแบบเดียวก็นึกถึงบุตรชายขึ้นมาแล้ว ท่านลุงแปดไม่ต้องเป็นห่วงพี่11เขาสบายดี เจ้าช่วยปล่อยเฟิงเอ๋อไปเถิดตัวเขาผอมแห้งเกินไปไม่อร่อยหรอก เหวินเฮาสยะยิ้ม ข้าไม่เลือกกิน เหวินหลู่เซิงหลับตาลง เสียงสั่นเครือ เช่นนั้น เอาข้าไปแทนเฟิงเอ๋อเถิด เฟิงเอ๋อยังหาเมียไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ท่านลุงแปดอย่ากังวลเกินไปเลย ขอแค่ท่านลุงไม่ทำร้ายท่านแม่ของข้า พี่11ย่อมได้เข้าสอบตามเวลาแน่นอน เหวินหลู่เซิงเข็นเอาความกล้าออกมาครึ่งหนึ่งเพื่อบุตรชาย อีก5 วัน การสอบก็จะเริ่มขึ้นแล้ว ถ้าใน5 วันนี้ท่านลุงแปดไม่ทำร้ายท่านแม่ของข้า ท่านลุงกับบุตรชายก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย มุมปากของเหวินเฮายกขึ้นอย่างเยาะเย้ย รอพี่11สอบผ่านเมื่อใดบางทีอาจจะมีตำแหน่งใหญ่โตกว่าท่านพ่อของข้าด้วยซ้ำ ถึงตอนนั้นท่านลุงแปดก็จะกลายเป็นนายท่านผู้เฒ่าที่ใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่งได้แล้ว เหวินหลู่เซิงเผยสีหน้าเรียบนิ่ง ฝีเท้าที่เดินก้าวออกไปแผ่วเบาราวกับตัวลอย ประตูเปิดออกโดยไร้ลม พอเปิดออกก็เห็นความมืดมิด สุดลูกหูลูกตาเหวินเห่านั่งเงียบอยู่ภายในห้องสักพักหนึ่ง ก่อนจะกลับเรือนลั่วอิงอย่างไร้ซุ้มเสียง หลังจากแช่ตัวในอ่างไม้ที่มีไอร้อนพวยพุ่ง นางจึงรู้สึกผ่อนคลายลง คุณหนู ท่านซ่อนเวินเฟิงไว้จริงๆหรือเจ้าคะ เป่าจูที่ตักน้ำราดเส้นผมให้เหวินเฮา เอ่ยถามขึ้นอย่างสงสัย น้ำร้อนที่กลีบดอกไม้ลอยล่องลดลงบนบ่า ไอหนาร้อน แล้วกับกลีบเมฆปะทะใบหน้าของเหวินเฮา นางเอ่ยเสียงเกียจค้าน คนตัวใหญ่ขนาดนั้นข้าจะซ่อนไว้ได้อย่างไร เป่าจูประหลาดใจมากกว่าเดิม เช่นนั้น เขาไปไหนเถอะเจ้าคะเหวินเฮาหลับตาลง ตอบอย่างไม่ค่อยใส่ใจ ก็คงไปกินเหล้ากับสหายอีกตามเคยนั่นแหละ นางข่มขู่เหวินหลู่เซิง พอเขาช่วยคนเลวทำชั่ว ส่วนเวินเฟิงนั้นไม่มีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้ นางย่อมไม่เอาผู้บริสุทธิ์มาพัวพันด้วย เพียงแต่สวรรค์รู้เห็นเป็นใจ โดนบันดาลให้ระยะนี้เวินเฟิงไม่ค่อยกลับจนพอดี เป็นโอกาสให้นางนำมาใช้ประโยชน์ คุณหนู น้ำเย็นแล้ว ลุกขึ้นเถิดเจ้าค่ะ เหวินเห่าเดินออกจากอ่างไม้ แล้วเปลี่ยนไปสวมใส่เสื้อผ้าสะอาด จากนั้นก็นั่งหน้ากระจก โดยมีเป่าจูคอยช่วยเช็ดผมให้ ภายในกระจกปรากฏภาพสาวน้อยใบหน้าเรียบเฉย ในตาลุ่มลึก ผมสีดำยาวถึงเอว ขับให้ใบหน้าดูขาวซีด ท่าทางเย็นชาของเธอ ยิ่งไม่เข้ากับห้องอันอบอุ่นนี้เลยสักนิด เหวินเฮายื่นมือออกไปปิดใบหน้าอีกข้างหนึ่ง ที่ฉายอยู่บนกระจก เตรียมพร้อมมาตั้งหลายวัน คงต้องรอดูผลวันมะรืนแล้ว หากเกิดข้อผิดพลาดใด นางยินดีตายไปกับมัน แต่นางไม่มีทางปล่อยให้พวกท่านแม่ต้องมีจุดจบเหมือนกับชาติก่อนเด็ดขาด คุณหนูเจ้าคะท่าทีของเหวินเฮาชวนให้เป่าจูไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก เหวินเฮาชักมือกลับแล้วยกยิ้ม ถึงเวลานอนแล้ว เพียงพริบตาเดียว วันมะรืนก็มาถึง วันนี้อากาศแจ่มใส พอผลักเปิดหน้าต่าง ก็เจอเข้ากับอากาศสดชื่น ที่หอบเอากลิ่นดอกไม้โชยเข้ามาสะใภ้หลินมองบุตรสาวทั้งสองจับมือกัน ก็รู้สึกเบิกบานใจ อากาศดีขนาดนี้มิควรซุกตัวอยู่ในเรือน ไปเที่ยวกันดีกว่า พกเงินไปพอหรือยัง ท่านแม่ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยข้าเตรียมพร้อมหมดแล้ว เมื่อเห็นในตาเปี่ยมสุขของมารดาเหวินฉานใช่ว่าจะสุขใจทว่าไม่กล้าแสดงออกทางสีหน้า ยิ่งไปกว่านั้นยังเหลือบมองไปทางเหวินหลูกุยอยู่หลายครา ดูแลน้องเจ้าให้ดีๆสะใภ้หลินกำชับไปอีกประโยค แต่ความจริงนางวางใจสองพี่น้องคู่นี้มาก บุตรสาวคนโตสุขุมนิ่งขรึม ส่วนบุตรสาวคนรองก็เชื่อฟังว่าง่าย รอบกายมีแต่เสียดายที่นางไม่ให้กำเนิดบุตรชายทว่านางกลับไม่รู้สึกเศร้าใจเลยสักนิด เช่นนั้นพวกเราไปก่อนนะเจ้าคะเหวินฉานย่อเข่าลงก่อนจะจูงมือเหวินเห่าเดินจากไป รอหลังจากบุตรสาวทั้งสองจากไปแล้วเหวินหลู่กุยก็ลุกขึ้น ท่านพี่ก็จะออกไปข้างนอกด้วยหรือเจ้าคะ อืม เหวินหลู่กุยไม่พูดให้มากความ รีบสาวเท้าเดินออกไป วันนี้เป็นวันหยุดไม่ใช่หรือ ท่านพี่จะออกจากจวน ไปทำอะไรแต่เช้ากันเล่า เหวินหลู่กุยเก็บซ่อนความรำคาญใจเอาไว้ ข้ามีธุระนิดหน่อยสะใภ้หลินเอ่ยอย่างไม่ชอบใจ ช่วงนี้ท่านพี่บ่นแต่ว่ายุ่ง ข้ามีเรื่องก็ไม่ได้ปรึกษาท่านพี่เสียที เรื่องอะไร เหวินหลู่เกยเอ่ยถามอย่างไม่ใส่ใจ เขาไม่คิดว่าภรรยาผู้ที่วันๆกลัดกลุ้มแต่เรื่องว่าจะใช้เงินอย่างไร หรือว่าแต่งตัวให้บุตรสาวของเขาอย่างไรดี นั้นจะมีเรื่องสำคัญใดมาปรึกษากับเขาได้ เช่นนั้นท่านพี่ก็นั่งลงก่อนค่อยคุยกันเถอะเจ้าค่ะสะใภ้หลินเริ่มหงุดหงิดโดยไร้สาเหตุ นางมักรู้สึกว่าสามีของนางเปลี่ยนไป แต่ก็บอกไม่ถูกเช่นกันเหวินหลู่กุยนั่งลง เอ่ยเสียงเรียบ ว่ามาสิ เรื่องอะไรสะใภ้หลินยกชาขึ้นจิบ หลังจากคลายความหงุดหงิดในใจได้แล้ว ก็เอ่ยขึ้น เรื่องที่จวนจิ้งอ๋องมาทาบทามเรื่องแต่งงานเมื่อหลายวันก่อน ได้เตือนสติข้าว่าปีนี้ชานเอ๋ออายุ18แล้ว ควรวางแผนออกเรือนได้แล้ว เมื่อ2 ปีก่อนสะใภ้หลินเคยหารือเรื่องการแต่งงานของเหวินชานกับเหวินหลู่กุย เพียงแต่พวกเขาสองคนมีความคิดเห็นต่างกันสะใภ้หลินคิดว่าเฉิงซู่กับเหวินชานอายุไล่เลี่ยกัน รู้จักนิสัยกันดี หากเด็กทั้งสองมีใจให้กัน ต่อให้เป็นการแต่งงานระหว่างญาติก็มิใช่ปัญหาทว่าเหวินหลู่กุยไม่เห็นด้วย เขาอยากเลือกสรรลูกเขยจากบรรดาพวกขุนนางบัณฑิต เช่นนั้นก็จะเป็นหลักประกันยิ่งใหญ่ในชีวิตให้บุตรสาวคนโตได้เพราะพวกเขาสองคนโต้แย้งกันจนทำให้เรื่องล่าช้าไประยะหนึ่ง ต่อมาแม่ทัพผู้เฒ่าหลินก็จากไปอย่างกระทันหัน จากนั้นเรื่องก็ลากยาวมาจนถึงตอนนี้ เหวินหลู่กุยขมวดคิ้วก่อนจะลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ข้ามีธุระเรื่องการแต่งงานของชานเอ๋อคอยกลับมาคุยกันก็แล้วกัน ท่านพี่ พอเห็นเหวินหลู่กุยเดินออกจากจวนไป โดยไม่หันมาแลสักนิดสะใภ้หลินก็กรอกน้ำชาเข้าปากหลายอึก โมโหอยู่พักใหญ่ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ